เอาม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 าสเก็ตบอร์ด
พูดกับแม่มัน
อ๋อเนี่ยวันเสาร์นั้นไปฝากบริษัทโตไปบริษัท
ไหน
คุกกี้
มัน
อยู่กับพี่เพ
มันเหมือนหมีว่ะมันไม่เหมือนมันหมาว่ะ
ง
ว่า
ไหน
ไอ้ซ่าโควิดยังไม่ดังมันก็ไม่ได้หรอก
ไม่หรอก
ทำไมทำหน้างั้นอ่ะ
เออ
หนักกว่าเอลอีก
เดี๋ยวนั่งตัดไว้ด้วยทอดนี่อยู่ลูกค้าสั่งมาหลาย
ว่า
หมดเกลี้ยงเลยหมอ
หนัก
ไหนเอา
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้กินเลยเนี่ยกินเลย
กิจการเยี่ยมเลย
ไอ้ตั้มก็มาเอาไอ้
เออ
ยังกินไหมกาแฟกาแฟป่ะ
ลองปล่อยดิมันจะวิ่งเปล่า
กินกาแฟเลย
ไหนไหนไหน
แต่กาแฟรสน้ำหนัก
เออดูมันดิ
ไปซื้อตัวนี้มากินหน่อย
อีกอย่าง
กาแฟป่ะออกดีไหม
ผู้ใด
ว่าคนขายมันเข้มข้นดีไป กาแฟลดน้ำหนัก
ไหนอ่ะ
กลัวว่าเฮ้ย เราสั่งนะเดี๋ยวได้ส่งไอเสียบ
มา
<laughs>
ในเฟซไม่ใช่ปอกคอสีนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวเล่นกับน้องกันนะเดี๋ยว
เปลี่ยนอันใหม
เมื่อ่ไหร่มาน่ะไอ้มะแข่งน่ะ
วันอาทิตย์
วันที่4เสาร์
วันอาทิตย์
โอ้
เฮ้ย
ไปเอาเลยไม่ต้องรอแล้ว
ย
จับมือขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ไม่เป็น
มันจะงับอย่างเดียวเลยเฮ้ย
ยังไม่เป็นเลย <laughs>
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเร็วขอมือเนี่ยขอมือเนี่ย เนี่ยขอมือเนี่ย
ตู้
นะ
ขอมือขอมือมันจะเล่นอย่างเดียว ได้กินหมาอยู่แล้วเนี่ยขอมือครับสวัสดีครับกัน
มีตู้มะแข่งด้วย
อะไรวะไม่สนใจเลย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เอาแล้ว
ถ้ามันโตดิโตเท่าน้องเพลงไงนั่นน่ะเพลงมาแล้วมันเจอแล้วเจอแล้วได้ของเล่นแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
เรียบร้อย
อ้าวแย่งของมาแทนนะ
น้ำหอนน้ำหอน
ตัวนี้ไปเลยเอาไป
โอ้โหมีเยอะแยะเลยอะต้นข้าว
เขามีตู้มะแข่ง
เฮ้ย
โอ้มาแข่งช้ามาแข่งช้า ต้นข้าวจับก่อนละ
เอาไปเลยเอาไปเลยหนูมีอีกเยอะ
โอ้ย
นี่มาแข่งก็มี
อืม
นี่เอามาแข่ง
อื้อหื
นั่นก็เอาไปเลย
อ โอ
มีของฝากด้วย
้ยพี่เพลงให้ของเล่นด้วย
ไปแล้ว
อ้าวยังไม่ได้
อ้าวน้องไม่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  หยุด หยุด
ไปเลย
อาน่าถ่ายรูปกับพี่เพลงหน่อยนะพี่เพลงให้ของขวัญต้นข้าวต้นข้าว
มีงานก็เริ่มหาของขายหรอก
เอามัน เอาออกก่อน
เงินเขายังไม่ออกไง
เอาออกก่อนโอ้ย
<laughs> เขารอเงินเดือนออกไงพี่พิม
ยังไม่ออก
<laughs>
ไปทางนู้น
เดี๋ยวมันจะโตได้อีกเลยนะ
ไปทางนู้น ไปทางนู้น เอาอ่ะเฮ้ยฟ้าเปิด เอาขึ้นนี่เลยอ่ะ
เออมาได้นะเอาละ
นะสเก็ตบอร์ดดิ
มีความทรงจำตอนเด็กนะ ดูดิ อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อ
เอามา
โอ้นั่นไป ดีๆเลยหมาบ้าพลังพอดีเลย อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
กลับมากลับมา
ไปไม่ต้องมากัดขาฉัน
ไอ้นงกับพี่พิการเขาว่าสิเขาบ้านบริษัทสิเขาว่าอย่างตอนนี้เขาปิดไป
ผมก็บอกว่า
จะขึ้นนะ
เขาว่าอย่างเขาปิดเขาว่าให้สอน ย่ามบ่มาบ่มา
ทำไม่ได้
ตัวเลยอีก3 เดือนพูดไม่ได้
ของเล่นที่เพลงให้ไหนดูดิไหนดูดิไม่ไหนไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งโอ้ยกลัวแย่งกลัวแย่ง
กินข้าวไม่ได้กว่าเด็ก
อันนี้
ดูทำดูทำหัวทิ่มเลย โอ้ ถูกใจของขวัญที่เพลงให้ ถูกใจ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  ถูกใจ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 
มาแข่งตัวเล็กกว่านี้เยอะ
ได้ดูแล้วเหรอ
เนาะ
ออกเลยบอกเลยเด้อ ผมลงเลยนะ โอ้แหนนด้วย
อันนี้เนี่ย
โอ้
ไงเนี่ยไง
แกะที่เขาแกะ
ช้อนอ่ะ
เขย่าเลย
มันใหญ่มันใหญ่
เอาช้อนอ่ะช้อน เอาสั่งกาแฟเลย
อ๋อ
วันนี้ดู
จะเสียเบียร์จะน้อยเสีย
เฮ้ยเอาไปไหนแล้ว คุณมา ตอนแรกหนูจะซื้อเป็น กระดิ่งแล้วก็มีชื่อให้มัน
อืม
แต่พ่อบอกมันจะทิ่มคอ